มื้อนี้แม่คุณเดชสิพากันไปซื้อเบี้ยผักจ้ากับดอกไม้
Und noch Hot Wheel.
<laughs> Today we go to buy flower and
Hot Wheel. Hot Wheel.
vegetable seedling.
Hot Wheel. Hot Wheel.
<laughs> ไม่ซื้อของเล่นหรอก
Vanguard. Doch.
Sunshine today. แดดออกพี่น้อง แดดดีจ้ะ
Mama,
อ๋อ
ich habe einen Bon. Hä?
ใส่บนนี้ไงลูกอ่ะอ่าใส่แล้วก็ปิดเข้าไปดึงออกมาโอ้ซูเปอร์
Mama, aber, aber super hoch.
Ja
Boah. Super,
super ไป
super, super, durchmachen, super cool.
อืม
Wow. Hallo, die Kleine. Der will eine von den mitnehmen. Ja, kann das hat dann sicher anfassen. Mama, können wir da hinten gucken? Ich mach, ich mach.
โอ้ นี่ไง นี่ไงคุณ
Mama,
ฮะ นี่มาเอาสะระแหน่หลายๆพันไปปลูกนี่ นี่
guck mal, das ist deine Blume.
อ่า
Da.
เอาสะระแหน่พันธุ์นี้ด้วย
Und die
อือหือ
Dann kann das sich wachsen und wachsen und wachsen.
อือหือ อือหือ
Sollen wir das kaufen?
อื ม
Die soll
อืม
ich? Ich lege in
นี่
Und ich?
โอ้ นี่ไม่สวย นี่นี่เอาข้างใน ข้างใน ข้างใน
Hm, das sind die gleichen.
ตอกไลท์เฉยเอาบ่อันนี้สวยกว่า
Hm.
ว้า
Und die da.
ว นายอันนี้ได้แล้ว
<laughs>
เอาใส่รถ
Wo meine steht.
ซูเปอร์ผักอะไรกันดีนะ ผักนั้นด้วยเหรอลูก มันคือผักอะไร โอ้ สลัด กุ๊กกูโอ้ โอ
Ich hab unten gemacht Salat.
้ อือหือ ได้กี่สลัดแล้วเนี่ย
Ja. So.
มันร้องยังไงแบร์เหรอฮะ
Schnackerdreh, Schnackerdreh,
จะไปทำไม
Schnackerdreh.
อีปูนผัดไม่ได้นะเนี่ย มันทำกินไม่ได้ เปลืองตังค์
Mein Jakob.
มาแปลงร่างอะไรในร้านขายของ
Aha. Green und
โอ้เอาอันเดียวก็พอ
blau
คุณ
und, und pink.
เอาอันเดียวก็พอ
Na, wir gucken.
ไปทำไมเยอะสนุกอยู่คนเดียวอ่ะทั้งร้าน
Mami, das
<laughs> โอ้โห
das tolle Flug. Und du hast
เต็มรถเข็นเลยเหรอลูก
ja, ja, Mama, die anderen schlafen.
ฮะ
<laughs>
กระต่ายน้อยอย่าไปเคาะให้เขาตกใจ
Mama, ich guck mal.
พี่น้องไม่หอดตั๊กแตนขาย เขาก็ขายให้อาหารสัตว์บ้าง
Ich hab Angst. Das dir auch mal an.
ตั๊กแตนต้องพี่น้องตั๊กแตนใครอยากได้ตั๊กแตนสดไปกิน
Die, die muss man essen.
อืมมีอะไรอีกมีรถด่วน
Firma.
อืมมีหนอนนะหนอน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 โอ้ตั๊กแตนมีอะไรอีกมีจิ้งหรีดด้วยครับท่าน
Darf man die umkippen? Ne?
หือ
Darf man die umkippen? Ne?
เขาขายไว้ให้เป็นอาหารสัตว์ต่อไปจ้ะ
Aber gefährlich.
นายแต่นี่กาแฟดิ
Böse?
อืม
Guten Tag, Ihre Bestellung bitte.
Ich hätte gern äh, dreimal Cheeseburger
Ja,
und zweimal äh, Kaffee Karamell.
okay, da, zum zweiten Mal.
Mit schwarzer,
So, ähm,
mit schwarzer,
McFluffy,
Ja, Karamell.
groß,
Äh, ja, groß.
ja, mit
so noch ein Bohnen.
Nein, danke.
Okay, zum ersten Fenster bitte.
Danke.
Hallo, sechs Euro
อืมสั่งแล้วแมคโดนัลด์อร่อยไหม
Hm?
ซื้อของกลับมากอะง่ายสุดแมคโดนัลด์นะจ๊ะได้ชีสเบอร์เกอร์กับนี่ล่ะ
Bom. Und Pommes?
Nein, keine Pommes, nur Cheeseburger.
Nur Cheeseburger.
Ja, ist genug, brauchen wir keine French Fry. ไม่เอาหรอกเฟร ไป
Ich esse doch nicht.
คัพเค้กคาราเมล ง่ายๆเนาะจ้ะมัน Easy hungry.
Burger.
แดกอะ Are you hungry? <laughs> หิวข้าวเหรอ <laughs>
Liebe. Ich Perke.
ว้าหวาน กินเยอะๆ แม่ซื้อมาตั้งสามอันหนูกินสองไปเลย อะไร หาอะไร เอาแตงออกแล้ว
Gemüse.
อืมคุณไม่กินแตงดองครับท่าน
Bäh.
Without เอากินไปสิ จะอะไร โอ้จะจะกินอีหยังแน่นะอืม After eating หลังจากกินข้าวแล้ว เขาสิปลูกผักจากคนดิน คนผักลงมาตรง แต่ว่าแดดมันยังแห้งอยู่จ้ะหมู่บ้านหนาวมื้อนี้แดดออกแห้งช่วยแม่ปลูกดอกไม้ไหม
Mhm.
อืม
Mhm.
อืม <laughs>
Hallo. Machen. Ich hab die gelaufen. Hm?
ผีกินเบอร์เกอร์เป็นด้วยเหรอ
Mhm. Mama.
อ่ะ กินเสร็จแล้วไปทำงานกัน
Ich bin noch nicht fertig.
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ แม่เสร็จแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนี้ทำ
Waki! Bam, bam!
ขุนมาวางไว้นี่ลูก ขุน
Wow! Wow! My God, my God, my best!
อันนี้ก็เป็นปุ๋ยนะจ๊ะ ปุ๋ย This is all flower and vegetable. อันนี้ก็เป็นผักแล้วก็ดอกไม้ที่ซื้อมา broccoli lettuce
<laughs>
อันนี้มาจากไหนอะคุณ
In mein Zelt drinnen gelassen.
อะไร
In mein Zelt drinnen gelassen.
ของเล่นนะ <laughs> ไปไปวัดดูสิ
Ich messe. Hm. Hm.
ยาวกี่เมตร
Hm. Hm.
อือหือ
Hm.
โอ้ พอแล้ว
Hm. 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 Hm.
พอแล้ว พอแล้ว ไม่แน่ใจจ้ะ Not sure what is this. Mint อันผักหอมไพมอนจ้ะ flower flower rosemary อันปีนี้แม่ขุนเดชเฮ็ดหลังคาหลังบ้านจ้ะ แต่ว่าก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่ ก็เลยสิปลูกทั้งข้างรอบข้างก่อนเนาะจ้ะเนาะอืม
An.
มึง
Bitte.
สิปลูกนำอิฐบล็อกไปซะก่อนจ้ะดอกไม้ I want plant the flower and vegetable here in the block from here first because here they must working some more. So right now behind is like this full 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 full.
Mister Batteria.
Wo Batterie?
Da was Mister Batteria. Hm?
ไป
Brauchen die Hilfe?
Nein.
Oder Steine knopfen?
Lieber ich alleine
Was?
Arbeit.
Soll ich Steine knopfen? Hm. Aber wir, aber Mal dürfen wir kurz von der eine Schaufel nehmen.
อันนี้ก็ plan ไว้แล้วจ้าว่าสิเอาต้นอิหยังลงหยังเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าดินที่ซื้อมามันบ่พอ ต้องไปซื้อมาอีกหลายเติบละจ้า พู้นฝั่งทางพู้นนำบ่ทันได้เรียง แต่ว่าก็สิเอาทั้งสองข้างนี้ให้แล้วซะก่อนจ้ามื้อนี้
Boing.
เรียงไว้แล้วว่าสิลงผักหยังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อบรอกโคลีกับกะหล่ำดอกจ้ะ อันนี้โรสแมรี่ เดี๋ยวก็ต้องท่าคนเฮ็ดสวนที่เขาเจ้ามาแบกหินแบกปูนให้เนาะจ้าอยู่นะ ดอกกุหลาบจ้ะ อืม
Boing.
ปลูกจนมืดจนค่ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อแม่ขุนเดชจั่งสิอัปเดตให้เบิ่งว่า ปลูกแล้วเป็นจั่งใด So friend, like now it's dark already, about eight p m. So I will show you tomorrow what I done today. So แล้วพี่น้องเอามื้ออื่นจั่งเบิ่งต่อเด้อว่าแล้วแนวใดก็บ่ได้มีหยังหลายดอกจ้า
Mama.
ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแม่ขุนเดชนะจ๊ะ Thank you so much for watching. So I hope you enjoy.